มันคือการ์ด Holy Lightning สายฟ้าลงทัณฑ์แห่งโลกบาเรียน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาซีรีส์ที่มีชื่อว่า Holy Lightning มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ Holy Lightning นะครับถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันจะมีชื่อว่า Star Seraph นั่นเองนะครับคือการ์ดที่ผมเอามาคุยให้ฟังในคลิปนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร์ล้วนๆ แปด ตัวด้วยกันนะครับซึ่งพวก Star Seraph หรือ Holy Lightning มันมีบทบาทอยู่ในของภาคเซอานะครับซึ่งก็คือเป็นภาคที่เน้นในเรื่องของ Monster Exceed นั่นเองนะช่วงนี้ก็เริ่มทำทยอยทำของภาค ไฟว์ ดี ไปเรื่อยๆ แล้วก็จนพวกเซตการ์ดที่โผล่มาในภาค ไฟว์ ดี เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีพอสมควรแล้ว ยังคงเหลือของพวกพระเอกพระรองใช่ไหมของแจ็คของยูเซที่ต้องทำเพิ่มเติมนะครับอ่ะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมทำของภาค ไฟว์ ดี มาประมาณนึงแล้ว เดี๋ยวเข้าสู่ภาคเซอาได้แล้วนะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะเริ่มมีการ์ดตัวละครที่เป็นของภาคเซอาเนาะของยูมะอะไรพวกนี้เดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยทำนะครับแล้วก็เดี๋ยวตามเก็บของภาค ไฟว์ ดี อีกทีหนึ่งนะก็ซีรีส์ Holy Lightning นะครับเป็นเซตการ์ดที่ตัวละครในภาคเซอานะครับที่มีชื่อว่าดอเบ้นะครับผมมีการใช้นะครับซึ่งดอเบ้นะครับมันก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของบาเรียนนะครับซึ่งบาเรียนก็เรียกว่าเป็นกลุ่มจักรพรรดิที่เป็นตัวร้ายของภาคเซอาเลยนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวไอ้พวกการ์ดของบาเรียนเนี่ยก็มีหลากหลายให้ทำอีกมากมายเลยนะเออแต่ว่าอันเนี้ยมาเซิร์ฟๆกันก่อนนะครับการ์ดที่ดอเบ้ใช้ก็คือจะมีเป็นพวก Holy Lightning แปด ใบนี้เองนะซึ่งตัวมอนสเตอร์ของพวกมันนะครับค่อนข้างจะมีลักษณะของความเป็นเครื่องจักรอะไรเงี้ยนะแต่ความจริงมันก็เป็นมอนสเตอร์เผ่า fairy นะครับด้วยความที่เป็น Holy Lightning เป็นสายฟ้าแห่งการพิพากษา สายฟ้าแห่งการลงทัณฑ์ของโลกบาเรียนนะครับมันก็ต้องมีความเป็นแบบว่ามอนสเตอร์ fairy แล้วก็ดูแบบมีความศักดิ์สิทธิ์ประมาณหนึ่งนะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปรู้จักการ์ดกันดีกว่าครับผมว่าการ์ดแปดใบที่ผมเอามาไล่ฟังจะมีตัวอะไรกันบ้างครับเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับ Holy Lightning Wings ครับผม Holy Lightning Wings เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าเราสามารถอัญเชิญมันลงมาได้สำเร็จ เราสามารถเอามอนสเตอร์ที่ติดชื่อว่า Holy Lightning หนึ่งตัวจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ด้วยครับคือไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ภาคก็จะเห็นได้ว่ามอนสเตอร์แนวๆที่เป็นแบบซีรีส์หรือเป็นเซตกันนะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้กันหมดเลยนะเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าตัวเองอัญเชิญลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยอัญเชิญอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันเองอะไรเงี้ยได้นะครับเห็นไหมว่าดำเนินมาเป็นสี่ภาคใหญ่แล้วเนี่ยภาคเซอานะครับก็ยังมีเอฟเฟกต์ประมาณนี้ให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับตัวต่อไป Holy Lightning Scale ครับผม Holy Lightning Scale เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy Level สี่ พลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน เก้าร้อย ครับการ์ดใบนี้ถ้าหากว่าเราสามารถอัญเชิญมันแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จนะครับวงเล็บนะว่าต่อ combo จากการ์ดเมื่อกี้มาได้นะครับไอตัว Holy Lightning Wings นะเมื่อเราอัญเชิญตัวนี้ลงมาได้สำเร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถอัญเชิญ Monster Holy Lightning ได้อีกหนึ่งตัวเป็นกรณีพิเศษครับ เมื่อเราอัญเชิญแบบพิเศษเสร็จแล้วเราสามารถเอามอนสเตอร์ธาตุแสงหนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราเอาไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ได้ครับ ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของ Holy Lightning Scale นะครับนั่นก็คือถ้าหากว่ามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ลงมานะครับโดยใช้ตัวของสเกลด้วยแล้วก็รวมมอนสเตอร์ที่มีวัตถุดิบ Exceed รวมกันแล้วสามใบขึ้นไปมอนสเตอร์ Exceed ที่ถูกอัญเชิญออกมาตัวนั้นนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นดังนี้ด้วยครับนั่นก็คือมอนสเตอร์ตัวนั้นตราบใดที่มันมีวัตถุดิบ Exceed และยังหงายหน้าอยู่บน field นะครับทุกครั้งที่เราหรืออีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษลงมาบน field เราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเออก็คือเพิ่มจำนวนการหยิบการ์ดบนมือเนี่ยได้แค่ turn ละใบเท่านั้นนะไม่ใช่แบบอัญเชิญแบบพิเศษทีนึงจั่วการ์ดทีนึงอัญเชิญแบบพิเศษทีนึงจั่วการ์ดทีนึงอันนั้นมันจะโหดเกินไปนิดนึงเนาะการ์ดใบต่อไป Holy Lightning Salone ครับผม Holy Lightning Salone เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสี่พลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน สองพัน การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่ามันจะใช้เป็นวัตถุดิบ Exceed ในการอัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ลงมานะครับมันจะต้องใช้เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed โดยใช้วัตถุดิบในการอัญเชิญ Exceed สามตัวขึ้นไปเท่านั้นนะครับแบบเอาไอ้ตัวนี้ที่เป็นเลเวลสี่ไปรวมกับตัวเลเวลสี่เพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ Exceed ที่ใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่แค่สองตัวอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมเอฟเฟกต์ของตัว Salone นะครับเวลาที่เรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรืออัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวที่เป็น Holy Lightning ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้แบบพิเศษจากบนมือมาได้แล้วก็จั่วการ์ดจาก deck เพิ่มหนึ่งใบครับผมนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าเราใช้เอฟเฟกต์ของตัว Salone เนาะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาจั่วการ์ดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนั้นเราจั่วได้การ์ดที่เป็น Monster Holy Lightning ด้วยนะมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ทันทีเลยครับตัวต่อไป Holy Lightning Scepter ครับผม Holy Lightning Scepter เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน สี่ร้อย การ์ดใบนี้ถ้าหากว่ามันถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Holy Lightning หนึ่งตัวจากใน deck ยกเว้นตัวของ Holy Lightning Scepter เองนะครับเอาการ์ดใบนั้นหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้และก็เอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ Exceed ที่ใช้การ์ดใบนี้เป็นวัตถุดิบ Exceed เนี่ยมีการรวมวัตถุดิบ Exceed เป็นสามใบขึ้นไปนะครับ Monster Exceed ตัวนั้นก็จะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ด้วยครับผมนั่นก็คือถ้าหากว่าการ์ดใบนั้นถูกอัญเชิญแบบ Exceed ลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราจะสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อยู่บน field ยกเว้นตัวของ Monster Exceed ตัวนั้นเองนะทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปแล้วก็จั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างมีความชัดเจนในแต่ละตัวเนาะมันสามารถทำให้เราจั่วการ์ดเพิ่มจำนวนบนมือได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ในการที่จะอัญเชิญซึ่งกันและกันมาได้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับตัวต่อไป Holy Lightning Sword ครับผม Holy Lightning Sword เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน เอฟเฟกต์ของมันคือ turn ละครั้งเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Holy Lightning หนึ่งตัวจากบนมือของเราส่งลงไปสู่สุสานได้หลังจากนั้นนะครับผมการ์ดใบนี้พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ที่เราทิ้งลงสู่สุสานไปครับผมเป็นตัวดาบนะสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วยประการฉะนี้นั่นเองครับตัวต่อไป Holy Lightning Books ครับผม Holy Lightning Books เป็น Monster Effect ธาตุแสงเผ่า Fairy เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพั พันสี่ร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถส่งการ์ดเวทมนต์ที่อยู่บนมือหนึ่งใบลงสู่สุสานไปได้ หลังจากนั้นอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Holy Lightning หนึ่งตัวจากบนมือลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับ อันนี้ก็คือจะเป็น Monster Effect ทั้ง หก ตัวนะครับ ทีนี้เหลือ สอง ตัวเป็น Monster Exceed นะ มาดู Exceed ตัวแรกกันก่อนเลยครับผม Exceed ตัวแรกนะครับ มันมีชื่อว่า Numbers หนึ่งร้อยสอง Holy Lightning Glorious Halo ครับผม Numbers หนึ่งร้อยสอง Holy Lightning Glorious Halo เป็น Monster Exceed ธาตุแสงเผ่า Fairy rank สี่ พลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน สองพัน ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมสามารถอัญเชิญได้โดยการใช้มอนสเตอร์ธาตุแสงเลเวลสี่ สาม ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะครับเอฟเฟกของ Glorious Hero นะครับมีอยู่ สอง อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกแรกก่อนเลยนะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed จากการ์ดใบนี้ออกไป หนึ่ง ใบ แล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายที่หงายหน้าอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลด้วยครับและเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้จะถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือจะถูกทำลายจากการต่อสู้ เราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ทั้งหมดแทนการทำลายนั้นได้ครับใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกนี้นะครับผม turn นั้นความเสียหายที่เราจะได้รับจากการต่อสู้จะเหลือครึ่งเดียวครับ ตัวต่อไป Chaos Number หนึ่งร้อยสอง Unholy Lightning Noble Demon ครับผม Chaos Number หนึ่งร้อยสอง Unholy Lightning Noble Demon เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่า Fairy rank ห้า พลังโจมตี สองพันเก้าร้อย ป้องกัน สองพันสี่ร้อย ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ธาตุแสงเลเวล ห้า สี่ ตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะครับเอฟเฟกของมันมีอยู่ถึง สาม อย่างเลยนะครับเอฟเฟกแรกคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้จะถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือจะถูกทำลายโดยเอฟเฟกของการ์ดเนี่ยเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed สอง ใบแทนการทำลายนั้นได้ครับและเอฟเฟกที่ สอง ของมันนะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้ถูกถอดวัตถุดิบ Exceed ไปหมดแล้วนะครับผมอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย point ครับแล้วก็เอฟเฟกที่ สาม ของการ์ดใบนี้นะครับคือถ้าหากว่าการ์ดใบนี้มีวัตถุดิบ Exceed เป็นตัว Number หนึ่งร้อยสอง Holy Lightning Glorious Hero นะครับซึ่งก็คือไอตัวเมื่อกี้นะถ้าเรามีวัตถุดิบ Exceed เป็นตัวนั้นตัวของ Unholy Lightning Noble Demon ตัวนี้ก็จะได้รับเอฟเฟกเพิ่มดังนี้ด้วยครับนั่นก็คือ turn ละครั้งเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed หนึ่งใบเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวทำให้พลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นกลายเป็นศูนย์แล้วก็เอฟเฟกของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำให้ไร้ผลครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดแปดใบของ Holy Lightning หรือ Star Seraph นั่นเองนะครับคือเป็นมอนสเตอร์ Fairy ทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็น Fairy ที่ดูไม่ค่อยจะ Fairy เท่าไหร่นะครับอันนี้เห็นได้ในหลาย ๆ ตัวของโลกยูกิโอนะครับคือดูมีความเป็นหุ่นยนต์มีความเป็นอุปกรณ์รบอะไรเงี้ยแต่ว่านับเป็นมอนสเตอร์เผ่า Fairy เพราะว่าออร่าที่ดูมีความสุขสว่างดูเป็นมอนสเตอร์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับก็จบไปนะครับสำหรับการ์ดชุดที่ดอเบ้เขามีการใช้ให้เราดูกันในภาคของเซอานะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับเคยใช้กันหรือเปล่าหรือ เท่าที่ผมเล่ามามันก็มีแค่มอนสเตอร์เนาะคิดว่าถ้าจัด deck นี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้กับพวกการ์ดมอนสเตอร์ตัวไหนชุดไหนดีไหมหรือมีการ์ดเวทมนต์กับดักแนะนำว่าควรจะใส่เข้ามาเล่นกับพวก Star Seraph เหล่านี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับมีข้อมูลเสริมตรงไหนแก้ไขตรงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ